ไหนดูหน่อยของพี่ที
ขอดูดิ
เฮ้ย เฮ้ยรูปลิงด้วย
อาจจะ
จิ้มแมงเลย ทำไมพี่ทีได้นั้นหมา
เออเว้ย
ก็ดูว่าหนูได้กันเนี่ย
อ่ะตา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 
หนูเป็นลูกกระต่ายพี่ทีนี่หนูเป็นลูกกระต่ายนะ ฮะ
พี่ทีดูของแอนดิ
น้องๆน้องนุ้งนิกทำสีได้ถูกใจพี่แม็กมาก
หนูก็เหมือนกัน
แม้นุกนิกต้องเดินออกจากบ้านไป แต่ความรู้สึกดีๆที่พวกเขามียังคงอยู่ นุกนิกเองก็ฝากความห่วงใยผ่านจอมาให้เพื่อนๆที่เหลือด้วยกำลังใจที่เต็มเปี่ยม
ฮัลโหล
โอ้ย
เพื่อนๆทุกคนที่อยู่ในบ้านทั้ง
สวยมากเลย
วิใส่ชุดเหมือนแอนเมื่อวานเลยอะ
ห้าคนนะจ๊ะตอนนี้เป็นไงกันบ้างเอ่ย วันอาทิตย์เช้าแห่งความสดใส หวังว่าทุกคนคงสบายดีเนาะเขาคิดถึงทุกคนมากเลย แล้วก็เมื่อวานเนี่ยเขาก็ไม่ได้พูดอะไรกับทุกคนมากเท่าไหร่ เขาก็อยากจะพูดว่าทุกคนต้องดูแลกันดีๆนะ แล้วก็ รักกันมากๆ ถึงแม้ว่าเขากับเพื่อนอีกหกคนจะออกไปแล้วอะบ้านก็ยังสนุกได้ ด้วยตุ่มพวกคุณทั้งห้าคนนั่นแหละ เนาะ เขารักทุกคนนะ จุ๊บ
อย่างแรกเลยขอบคุณ รองเท้าที่น่ารักน่ารักแบบนี้ มันเป็นรองเท้าที่ เอาแล้วเว้ย
เริ่มแล้ว
ที่ นุกนิกเออเจ๊พูดใหม่
อายน้ำตา
เจ๊ว่า รองเท้าที่หนูตั้งใจทำให้ เฮียเฮียทุกคนบดบังน้ำตา เฮียเฮียแล้วก็เจ้เนี่ยมันเป็นรองเท้าที่ สัมผัสได้ว่ามาจากใจแล้วก็ เจ๊ไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนเนี่ย มัน
มันถึงจะได้มันถึงจะได้วงกลมไม่เท่ากันแบบนี้นุกนิกจริง
เออ เออแล้วก็
โรงงานโรงงานอื่นเขาทำกันตรงเลย
ใช่ใช่เขาทำตรง
แล้วก็คิดถึงหนูมาก
คือเจ้เพิ่งจะพูดไปอะว่าแบบ เจ็บเท้า ก็เลยไม่ค่อยได้ใส่รองเท้าอยู่บ้าน แต่ว่า วันนี้ก็ ให้เจ็บไงก็ อยากใส่มัน
พอเห็นแล้วแบบมันมันมันทำให้เราคิดถึงอ่ะเพราะว่าแบบ มันคิดถึงมันก็แบบเหมือนบางบางอย่างมันหายไปอ่ะ
อืมพี่ขอบคุณมากมันน่ารักมากๆสีโดนใจ แล้วก็ เก๋มาก
เหมือนรองเท้าไปขายขายขายรองเท้าเหอะจริง
เออ
เออ
ไอเดียดีเนี่ยแบบ ต้นทุนต่ำด้วยเนี่ยแล้วทำง่ายเออ
อืม
ฉลาดนะลุงนิก
อ๋อ
พี่พี่มีคำถาม
นานๆ
รองเท้าอ่ะของพี่ที มันต้องเป็นลิง
ทำไมมัน เออ
เออ เตรียมคำตอบไว้ด้วย
เออ
ตอบผ่านสื่อก็ได้เออ
เอาปะเต๋อ
เออดับเบิลลูปะตูบาลีปูดู
เอาเจ๋อ ปู
เฮ้ยเวอร์เฮ้ยเวอร์เฮ้ยเวอร์
บิว อาดูบู
มารวมพลังหนึ่งสองสาม
อะจิก
อา
เอาจะเปิด
ปิ้วเออ ปูดู
พอ
ปิ ฮะ
พอจบไป
เยอะไปเหรอเยอะเยอะ
เออ
ก็พี่ก็ขอบคุณรองเท้านะ สวยมากเลยก็ ก็เป็นสีเขียวพี่ก็ชอบแหละ แล้วก็มีรูปลิงด้วย เป็นสัญลักษณ์นุกนิกอยู่แล้ว อะไรทำไมก็บอก มัน <laughs> ผิดเลย
เราคนอื่นไม่เห็นได้เลย
เลยหนูเป็นกระต่าย
นี่ไงมันแปลว่าไม่ว่าพิธีจะเดินก้าวไปไหนนุกนิกจะก้าว
เฮ้ยแม็คเฮ้ยแม็คเฮ้ยแม็ค
คิดได้ไงวะเนี่ย
มันมีมันมีนัยยะ
ถ้าเกิดว่าเราพูดอะไรอีกต่อไปนี้แม็กก็จะไปตาม
ถ้าถ้าพิธีกระโดดนุกนิกก็จะกระโดดไปด้วย
ซุปเปอร์ตูเลบดู
โอเค
ดิฉันว่าความรักที่พวกเขามีคงทำให้นักล่าฝันที่เหลือผ่านพ้นความกดดันที่เกิดขึ้นไปได้อย่างแน่นอนค่ะ
อุ๊ย
โอ้ยพี่อย่าพี่เขียวหอ
เขียว
พี่เขียว
น้องเขียว
เขียวไม่ได้คอยพี่
การพลิกบทบาทของห้านักล่าฝันในละครพื้นบ้านสไตล์ลูกทุ่ง ดิฉันว่าตอนนี้นะคะขอพักเรื่องราวความรักความห่วงใยเอาไว้สักครู่หนึ่งมาพูดถึงการบ้านที่ acting trainer ได้ฝากไว้กับเด็กๆกันบ้างนะคะในเรื่องราวของละครพื้นบ้านนั่นเองวันนี้น้องๆก็ทำการประชุมกันยกใหญ่เลยค่ะแล้วก็มาหารือกันว่าควรจะแสดงเป็นตัวละครแบบไหนใช้อารมณ์อย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามการฝึกซ้อมของพวกเขากันเลยนะคะ
การบ้านขอให้ทุกคนไปทำละครหนึ่งเรื่องในวันวันพฤหัสเพิ่มภาระไหมเอง
ไม่ไม่แล้วครูสนใจไหม
ไม่สนเพิ่มภาระนะคะ ที่ละครที่ครูต้องการคือต้องมีเพลงของพวกหนูเนี่ยไปประกอบด้วย
ก็คือเอางี้อันนี้ไม่รู้ยังไงนะแบบว่าแอนกับพี่ทีเนี่ยชอบกันก็เหมือนคนต่างจังหวัดพอชอบกันก็จะชอบอยู่ด้วยกันชมนกชมไม้แต่พี่แม็กอะแบบทำอะไรไม่ได้กินเหล้า ยิงนกยิงให้เห็นเลยไปยิงเว้ยอะไรอย่างเงี้ยสอนก็เข้ามาแบบทำไมต้องไปกับแอนด้วยทำไมไม่หนูเนี่ยดูแบบเขาเรียกอะไรอะให้ทำให้ทุกอย่างทั้ง ทั้งอะไรทำให้อะแบบว่าทำเอาใจพี่แม็กอะ
แสดงว่าความสัมพันธ์ตอนนี้คือมีคู่รักอยู่สองคู่
เออแบบเอาใจพี่แม็กทำไมพี่แม็กไม่สนใจ
เป็นรักสี่เศร้า
โอ้เด้เพื่อนเอ้ยคนหนึ่งเคยกันนั้น กันซึ้งกันจักว่า ในเวลา ว่าง
ๆพี่เดี๋ยวเราไปเก็บข้าวกันไปเก็บหอยไปปิ้งกันนะพี่นะ
ได้ ได้
ตรงนี้ตรงนี้เลยพี่ตรงนี้สวยมากเลย
โอ้ย รักกันจริงโว้ย โอ้เด้เพื่อนเอ๋ยคนหนึ่งเคยกันนั้นสั้นสั้นกันจักว่าในเวลาปะโหง หลบออกไปจากน้องเขียว
พี่เคนเมาแล้วกลับสิกลับบ้านก่อน
หลบไป ไป
เซอร์เฮา
พี่อย่าเขียวขอพี่อย่า
น้องเขียว
น้องเขียว
หลบไป
อุ๊ย
โอ้ยพี่อย่าพี่เขียวขอ
น้องเขียวไม่ใช่
เขียวขอ
ไป
พี่เคนทำไมทำอย่างนี้
โอ้ยพี่เขียวขอพี่เขียว
น้องเขียว
เดี๋ยวไม่ได้คุยพี่
โอ้ยนึกว่าเจ๋ง
ใครเจ๋งเหรอ
อย่ามายุ่ง
เฮ้ย
เฮ้ย
เมาเมา
เฮ้ยไปกันเปล่า
เฮ้ยมันอะไรเนี่ย
เฮ้ย
ซอนซอนก็แบบอ๋อกินเหล้าแล้วปากกล้าเหรอ
แล้วปากกล้าเหรอ
ไม่กินก็กล้าเว้ย
ดูเหมือนหลายคนจะยังไม่อินกับบทบาทสักเท่าไหร่สาวใสสไตล์กุญแจซอนก็ยังร้ายได้ไม่ถึงใจจนพี่ๆเนี่ยต้องรุมติวเข้ม
ทำผัวฉันเหรออย่างเงี้ย
ทำฉันเหรอ
หัวข้าใครยังแตะทำฉันเหรอ
ทำ
ก็น้องบอกทำอือฉันเหรอทำอะไร
ทำฉันเหรอ
ทำผัว
ทำผัวฉันเหรอ
มันต้องออกเลย
ทำผัวฉันเหรอ
มันไม่ใช่คำหยาบคายเออทำผัวฉันเหรอ
ทำผัวฉันเหรอ พี่หงช่วยด้วยสิ
ไม่ใช่ใช่เหรอทำผัวฉันเหรอ
ทำผัวฉันเหรอ
เออ
ตัวร้ายสองตัวแบบช่วยกันใหญ่เลย
ไม่ใช่ฉันเหรอทำผัวฉันเหรอ
เออฉันเหรอเออไม่
ไม่ไม่เดี๋ยว
เสียงเสียงเต็มเสียงเต็ม
ทำผัวฉันเหรอ
ทำผัวฉันเหรอ
หนึ่งสองสาม
ทำผัวฉันเหรอ
เออ
พี่แม็กซ์เหมือนเลยลูกอ่ะ
ทำผัวฉันเหรอ
ไม่ยิ้ม
อย่ายิ้มดิ
เออ
แบบทำผัวฉันเหรอ
แหมก็น้องเขาออกจากโก๊ะขนาดนั้นจะให้เล่นร้ายไปเลยเนี่ยก็คงต้องใช้เวลาฝึกฝนกันหน่อยนะคะอย่ากังวลไปเลยนะน้องเมงโกะของพี่ทุกอย่างเราต้องมีการฝึกฝนค่ะแต่ยังมีสิ่งที่พวกเขาเนี่ยจะชะล่าใจไม่ได้อีกอย่างนั่นก็คือเรื่องราวของโจทย์เพลงประจำสัปดาห์ที่หลายคนเนี่ยเข้าใจเนื้อหาของเพลงแล้วแต่บางคนเนี่ยก็ยังตีโจทย์ไม่แตกสักที
ครูอยากดูว่าเด็กๆได้มีการเตรียมเรื่องราวไว้ก่อนหน้าเพลงหรือเปล่า ไม่ได้มาพูดเข้าเพลงนะแต่ให้
ทำละครหนึ่งเรื่องเล่าเรื่องให้เราฟังว่าแบบว่าก่อนที่จะเข้าเพลงเนี้ยเรื่องราวของเพลงเนี้ยเป็นยังไง
คิดถึงบ้าน ผู้ชายมีแต่หลอกลวง ผู้ชายกรุงเทพไม่จริงใจ
เอออยากอยากเห็นรายละเอียดมากกว่านี้ตอนนี้ character มันยังไม่ชัดอะครับเขาอายุเท่าไหร่เขาเป็นคนยังไงอะไรอย่างเงี้ยสร้างสร้างเรื่องเยอะๆให้กับตัวละครตัวนี้
โทรก็ไม่รับสาย ยะเริ่มโมโหแล้วนะ เฮ้ยอารมณ์เสียอารมณ์เสียอารมณ์เสีย เฮ้ย
ตอนต้องเคลียร์ชัดกว่านี้ตอนเล่นเป็นละครที่บอกอารมณ์เสียมันโกรธแบบโกรธจริงๆอะแต่พอมาเป็นเพลงปุ๊บมันมัน drop ลงมา
สนุกนะเธอ Yeah it's so you know it's อ๋อเดี๋ยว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  ฮัลโหลฮัลโหลค่ะ อ๋ออ๋อค่ะ ค่ะคุณแม่แค่แค่นี้นะคะ
คือเมื่อกี้แอนสร้างภาพขึ้นมาให้เป็นผู้หญิงแบบไปทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ในชีวิตจริงผู้หญิงคนเนี้ยจะมีเหรอ มีผู้หญิงขนาดนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเชื่อก่อนนะเนี่ย
ผมเป็นคนภาคอีสานเนาะ ย้ายเข้ามากรุงเทพก็หลายปีละ เข้ามาแรกๆก็แสนลำบากแต่ครอบครัวเป็นอย่างห้องนะครอบครัว
ครอบครอบครัวคอยก็ ก็อยู่บ้านนอกหมดก็ต้องคอยก็ต้องรีบทำงานส่งเงินไปเนี่ย
อืมแต่เป็นไดเนาะ
อันนี้คือเขาเชื่อนะแล้วเขาก็เล่นแบบ
เหมือนจริง
เล่นมาบอกบอกบอกทำให้คนดูเชื่อ
ไอ้ปะพุง
ว่าได้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปตามไอ้ที่เค้นไปไปล่อหอยกันนะเดี๋ยววันนี้ไปแก้มเรากัน
แม็คคงต้องให้ทุกคนช่วยว่ะ อันนี้ต้องช่วยแม็คเพราะว่าแม็ค ครูว่าแม็ค sense ทางอีสานเนี่ยไม่มีเลยอะ
ได้เห็นความพยายามตั้งใจของน้องๆแล้วนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่ารักใครเชียร์ใครอย่าลืมส่งแรงโหวตกันไปเยอะๆค่ะ ช่วงหน้าต้องกลับมาติดตามให้ได้คุณผู้ชม อะไรกันนะทำให้น้องซานิของเราลงไปเกลือกกลิ้งอยู่กับพื้นอย่างนี้ เมื่อนักล่าฝัน วี สิบสามจุดหนึ่ง ลากกระเป๋าเข้าบ้าน เอ เอฟ